สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาอัปเดตหนึ่งรายการนะคะ ที่เข้าใหม่ค่ะ รุ่นยันมานะคะ EF 393T ค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ค่ะคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 57 นะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลย ส่วนเครื่องนะคะก็เป็นเครื่องเดิมนะคะ สีเดิมๆ ส่วนอุปกรณ์นะคะก็จะมี 2 ชิ้นค่ะด้านหน้า แล้วก็ผ่านหลังนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 3 สูบนะคะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ ลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถไถนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ รุ่น EF 393T ค่ะ 39 แรงนะคะ ผานค่ะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน 5 ค่ะ ด้านหลังค่ะ ส่วน PTO ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 57 นะคะ สีตัวรถก็เป็นสีเดิมนะคะ ส่วนเบาะนะคะเป็นเบาะใหม่นะคะ ส่วนหลังคานะคะก็เป็นหลังคาเดิมค่ะไม่มีแตกไม่มีรั่ว ส่วนระบบไฟนะคะระบบไฟก็ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ถ้าจุดไหนนะคะมีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้นะคะ เดี๋ยวไปทดสอบการใช้งานให้ดูนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะแล้วร้อนก็สตาร์ทติดง่ายค่ะ ค่ะส่วนการทำงานนะคะก็ประมาณนี้นะคะคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 57 นะคะ ราคานะคะ 215,000 บาทค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะอยากสอบถามค่ะ 0828765570 นะคะย้ำอีกทีค่ะ โทร 0828765570 ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทลมกันทรลักษ์ค่ะ ร้านเรานะคะมีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิหรือว่าแม็กซี่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรนะคะ มีผานพรวนค่ะ เครื่องตัดหญ้าโรตารี่นะคะผานบุกเบิกผานขุดมันหรือผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ